ผู้ปกครองดูกับเด็ก แล้วก็สอน เพราะจะเอาสิ่งที่เลวที่สุด แล้วก็มีคำแนะนำลงไปด้วย
ค่ะนั่นคือนั่นคือวัตถุประสงค์ของการจัดเรตติ้งใช่ไหมคะ
คุณระดาเห็นยังไง คือเขาบอกว่ามันก็เลวที่สุดแหละ
เออ คือคืออยาก
แต่ว่าก็ก็สอนลงไปด้วย
อยากเรียนว่าสังคมเนี่ยมีความหลากหลายมีความอ่อนแอ
อืม อืม
แล้วก็มีความเข้มแข็งอยู่ในสังคมอะนะคะ
ฮะ คือหลากหลาย
เอ่อค่ะเอ่อคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยอาจจะมีการศึกษาน้อย
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่มีไม่มีกำลังปัญญาที่จะสอนลูกแยกแยะถูกผิด
อืม อืม
ผิดชอบชั่วดีนะคะอันนี้เราก็ต้องกังวล
ใช่ ต้องยอมรับว่ามีฮะ
กลุ่มคนพวกนั้นนะคะ
อืมใช่
อืม
อันนี้ถ้าเป็นกลุ่มที่คนชั้นกลางคุณพ่อคุณแม่จบปริญญาตรีนะคะ
คนพวกนี้
ฮะ
โอ้
ก็ไม่ต้องสอนอะไรเยอะลูกก็คงจะต้องรู้ว่า
อุ้ยเลยนะ
สิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควร
อืม
นะคะก็คิดว่าในในเรทสิบสามบวกเนี่ยมันคงจะไม่สอดคล้องกับคู่มือ
อืม
คู่มือที่เราร่วมทำกันตั้งแต่สมัยกรมประชาสัมพันธ์ดูแลอยู่
ครับ
นะคะว่าเพศภาษาความรุนแรงกี่ฉาก อันนี้จะมีแบบทุกๆฉากนะคะ
ฮะ
ก็คิดว่าตรงนี้น่าจะอยู่ในในกลุ่มของสิบแปดบวกนะคะอาจอยากจะ ทางผู้จัดทบทวนกันอีกนิดนึงว่า
อืม
ว่าในในในคู่มือเนี่ยเขากำหนดไว้เนี่ยแล้วเราทำถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ยุคแล้วคู่มือมัน
มุมนั้นนะฮะ
เลิศอะ
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันมีจริงใช่ไหมฮะคือเราจะเห็นหวังว่าทุกบ้านในประเทศไทยมีพ่อแม่มานั่งอยู่กับลูก
ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะได้เราว่าไม่ได้
แล้วดูดอกส้มสีทองมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
มันก็จะมีจำนวนหนึ่งที่เด็กเขาดูกันเอง
ใช่ค่ะ
หรือจำนวนหนึ่งที่ดูกับพ่อแม่แต่พ่อแม่ไม่สามารถอธิบาย
ใช่แล้วค่ะค่ะ
นะ
พ่อ